ท้าได้อธิบายแม้แต่ไอ้ยัน มันมีต่ำสูงมันแกะได้ไง
แต่ว่าเส้นมันมีหมดใช่ครับ
กลายกันเป็นขนมจีนอ่ะอันก็เลย แสดงว่าคนแกะ แม่พิมพ์นี่ไม่ธรรมดา เนี่ยอย่างนี้เราท้าชมได้เลยนะมันแกะคุณดูหางสอเสือคุณดูเลย ทำไมมันต่ำลงอันนี้สูงอันนี้สูงสูงสูงนี่ต่ำต่ำเนี่ยฮะมันตอบได้เพราะว่ามันแกะสดในบล็อกเหล็ก แต่ถ้าเป็น พระถอดพิมพ์มามัน
มันจะต้องไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหมครับเสมอหมด
เสมอหมด มันเสมอหมด
อาจารย์ลองเปรียบเทียบอีกเหรียญนึงได้ไหมครับอันนี้จะเป็นเหรียญอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญเนื้ออะไรครับอาจารย์ พ่อเขาก็ตั้งมโนขึ้นมาว่าเป็นเหรียญกระไหลทองมันมีด้วย <laughs> เขาก็ไม่ค่อยความรู้มันเป็นพระของปู่อะครับ แต่ก็ไม่เคยให้ลูกหลานได้เห็น แต่เสียไปก็ ไม่รู้เรื่องเลย หรือว่าไม่ถึงหรือเป็นยังไงลองมาเปรียบเทียบดูครับแต่ดูแล้วมันเหมือนเป็นย้อนยุคหรือว่ายุคหลังหรือ
เนี่ยอันเนี้ยเราจะให้ดูนะ
เปรียบเทียบกันครับ จะได้มาเปรียบเทียบกันครับระหว่างองค์ถึงหรือไม่ถึง